เออเขาเรียกอะไรนะ ยำขนมจีนใส่น้ำปลาร้า มีกุ้งอยู่ห่อนั้นก็เลยมาใส่สักหน่อย ชิมก่อนค่ะ อืม ใช่ได้อยู่ อืม โอ้ยซอสซอส ไม่มีผักไม่กินผักแบบนี้ กินแต่ขนมจีนเนี่ย อืม กินมาทั้งไม้ทั้งมือทั้งช้อนทั้งส้อมพี่น้อง อยากกินคำใหญ่ก็ต้องใช้ส้อม เดี๋ยว อืมอืม อืม มาเลยเหรอ ค่ะ มันทำก็สรรหาแต่ของกินนี่แหละ อืม อืม ตักใส่ช้อนไม่ได้ อืม ต้องหาไม่หรอกทำไมต้องมีหัว มีหัวที่ไหนกุ้งแช่แข็ง อืม ไม่กินตัวกับจับ อืมไม่ไปในเมืองไกล นอกจากรอให้ พ่อบ้านเขาหยุดงานอะไรเขาถึงจะได้พาไปพรุ่งนี้ก็กินได้ไม่เป็นไรอืม อืม กินยังไงก็อร่อย <coughs> มันม้วนม้วนก็ไปม้วน อืม บางครั้งก็กินมือบางครั้งก็กินช้อนพี่น้องมือมันจับไม่ได้เยอะอืมเอาช้อนนี่แหละ อืม อืม เราไปกินไปเนาะไม่ได้กินเนาะ อืม ขอไปท่านจบคลิปก่อนอุ้นอืม น่ารักแบบ คือเขาจะซ้ำนี่จำอย่างเขาคุก หาเรื่องมาตีเขาคุยกันได้ อืม สู่ชีวิตคักเด้ อืม ก็มาแล้ว มึงไปบังกับเรื่องรู้มาเนาะตาม ไป ไปกันก้อนกวนเพื่อนเปรียบ อืม ไอ้กระจำตัวสาวเสือมันแต่อยู่มังหลอก เรียกกฎหมายกัน มันมาหายไปเรียกแต่มหาวิทยาลัยส่วนหาบางว่ากฎหมายมันเป็นยังไงแน่ มีการใช้หรือจังไรแน่เวลาเขาตกหนักลำบากมากมองเสลยยังไงอืม เออประมาณยี่สิบปีแล้ว ตกก็กำลังบากว่ามีหน่วยงานผมอยู่ว่ามีหน่วยงานสวยแต่ว่าเขาบอกอืมว่า ไม่อยู่สองปีอดีตสามีบ่เคยบอกกับเธอว่าเขามีสิทธิ์เคลมเงินหลวงได้ ก็ยังคิดว่า